เกาก็มา แต่เขาหวานดีนะ กับข้าวเมีย หมูกิโลเดิงโครง ตัดไป ไขมันคอเลสเตอรอล ความดันเอาครบ พริกไทยเยอะๆเลยครับหอมดี บุบก่อน รากผักชี ผักชีก็แพงอีกแล้วช่วงนี้ ผักชีจริงๆมันไม่ได้หอมตรงรากอย่างเดียวนะ ผักชีมันหอมตรงนี้นี่ ตรงต้นมันเนี่ย ก้านมันนะครับ ก้านใส่ได้หอม กลิ่นจะแรงกว่า กระเทียมไทย บุบครับ เอาพอแหลกนะไม่ต้องป่นปุ๊บไม่ต้องละเอียด ก็หอมดี กระเทียมไทยก็แกะเปลือกพอเหลือเปลือกน้อยๆหน่อยเนาะ เพราะว่าบางทีจะเปลือกแข็งก็จะไม่ได้เปื่อยไปง่ายๆไง ถ้าเปลือกน้อยๆเนี่ย มันก็เปื่อยยุ่ยไปหายไปหมดนะครับ เอาขนาดนี้พอแล้ว อ้าว เดือดเดือดเดี๋ยวฟองจะออกมาเยอะเนาะ นี่ครัววันนี้มีเครื่องเสียงรบกวนหน่อยนะ ซักผ้าไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยครับ กับข้าวเมียซักผ้าให้เมียด้วย <laughs> เปล่าเมียซักผ้าให้ <laughs> เรามีหน้าที่ สมทบ ทุนเรื่องอาหารเมียก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้าไป ฟองเริ่มน้อยแล้วนะครับ ก็ลงนี่เลย3 เกลอ เป็นการตุ๋นการต้มให้หอมไปในตัวเลยครับ เคี่ยวไปเลย ก็จะหอมเนาะ ฝังเข้าไปในอุ้ย เนื้อเลยครับโอ้ยหัวแก๊สตะพังก่อนนะ <laughs> น้ำล้างครกอย่าทิ้งอย่าทิ้งเติมลงไปได้ นี่ครับ โอเครอให้เปื่อยก่อนเพิ่มความเข้มข้นนะก้อนหนึ่ง เป็นการให้ฝังลึกลงในเนื้อเลย จากนี้ก็รอเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนครับ มีฟองก็ซ้อนได้นะตอนนี้เนาะ ซ้อนได้อยู่ครับค่อยๆเนี่ย ตักออก ฟองนี่คือมันคราบมันคราบเลือด คราบไข่ขี้อะไรเขาเนาะตักออกเยอะๆครับน้ำจะใสเลยตักขยันตัก น้ำจะใส โอเค เบาไฟนิดนึง เคี่ยวไว้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ซี่โครงก็จะเปื่อยนุ่มหลุดร่อนดีเนาะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเลือกเอา ชิ้นโตๆนะครับ ไปทำอีกเมนูหนึ่ง จะไปทำเป็น ซี่โครงอบเนาะ มันเปื่อยละ เดี๋ยวเลือกออกมาก่อน มาเลือกข้างนอกร้อน นุ่มแล้วครับ เนื้อนุ่มดี ต้มซะก่อนให้นุ่มอย่างเงี้ย เวลาไปอบอะไรเงี้ยเขาก็จะหลุดออกง่ายไง เดี๋ยวเรามาเลือก ต้มหมดนี่มันเยอะโลนึง ออกมาแล้วก็เลือกเอาชิ้นใหญ่ๆไว้นะครับ ชิ้นเล็กก็ลงหม้อไป เอาชิ้นเนื้อแหละ เอาไว้อบเนาะ ชิ้นเนื้อเราจะไว้อบ เดี๋ยวเลือกเอาชิ้นกระดูกลงหม้อใหม่ ชิ้นเนื้อเราจะเอาไว้อบนะครับ อบทำไปอีกเมนูหนึ่ง เยอะแล้ว โอเค อ้าวครับ มา หมักก่อน น้ำมันหอยนะครับ หนึ่งทัพพีอ่ะหนึ่งทัพพีนี่ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนกินข้าวเนาะ พูนๆ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ สักหนึ่งเหมือนกัน เท่าๆกันอ่ะ ครับ ฝาเขียว ฝาเขียวละครึ่งหนึ่ง โอเค ฝาเขียวทำให้หอมๆเนาะ แล้วก็ปล่อยเขาซึมทับน้ำสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปอบหม้อลมร้อนเลย ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ จะหวานๆอยู่แล้ว ลืมจะปรุงรสผงปรุงรสสักนิดนึงครับ ใส่ผงรสปรุงรสสักหน่อยเนาะ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ ต้มไปเยอะแล้ว ต้มออกไปเยอะ <laughs> อันนี้เราสามารถชิมได้ด้วยนะ เพราะว่าหมูค่อนข้างสุกดีแล้วครับ ชิมได้เลย ชิมรสชาติน้ำปรุงของเราเนี่ย เป็นยังไงเนาะ จะออกเค็มๆนวลๆเอ้ยหวานๆนะ เนี่ยแหละครับ เยี่ยมเลย พอแห้งๆเข้าเนื้อปุ๊บ ยิ่งดีเลยครับ อย่างนี้ ถือว่าเด็ดเลย อร่อยเลยครับ เดี๋ยวเอาไปอบ อบหม้อลมร้อนได้เลยนะครับ อย่างนี้ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะอบไปทั้งนี้เลยนะครับเนาะเข้าหม้อลมร้อนพอดีเลย แล้วก็น้ำเขาก็จะอยู่ในนี้ด้วยสบายเลยได้กิน น้ำซอสเขาด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ใช้หม้ออบลมร้อนเนาะรุ่นเก่ามาก มีน้อยมีอายุไม่น่าต่ำกว่า 25-30 ปีนะครับ รุ่นขายในโรงเรียน ขายผ่อนให้โรงเรียนให้ครูนี่ครับ เมนูเรา หมูอบนะครับ หมูอบซี่โครงหมูอบ นี่ เดี๋ยวพอเกรียมๆหน่อยก็โอเคแล้วครับ หอมมาก หมูที่เราต้มไว้เนาะแล้วก็มาอบ หม้อรุ่นนี้จะให้ความร้อนสูงมากนะครับ ทนทานด้วย เปลี่ยนมาแค่สายอยู่รอบเดียวเองครับ ใน 30 ปีนะสายมันเปื่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เหลือง ได้ที่เลย คอยเปิดมาคนไว้ละกัน ให้เขาได้ คลุกเคล้าเอาคราบเนี่ย ออกมาเนาะหอมที่สุดแล้วไอ้ดำๆไม่ไหม้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราสุดท้ายเราจะเอาน้ำลงไปเติมนะ แล้วก็ละลายเขาออกมาใหม่เอาครับคน ที่จริงหมูก็สุกแล้วนะ เราต้องการความน้ำตาลของเขาสีน้ำตาลเท่านั้นเอง สีน้ำตาลไม่ไหม้เนี่ยหอมๆเนี่ย หมูก็ต้มมาสุกดีแล้วครับ เคี่ยวจนเปื่อยนุ่มแล้วเนาะ โอ้ยหอมมาก เราต้องการเพียงคราบ ไหม้เกรียมเขานั่นเอง มันสุดๆนะครับ อันนี้อร่อยสุดๆ